โอ้โห สู้ชีวิตมากวิ่งตามสองแสบทุกคนเด็กแว้นน่ะ คือแบบ ไอ้ลำพังก็ถ้าเดินเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้วตามน้องๆ เพราะว่า เอฟ ซี เยอะเนาะ แล้วยังเด็กแว้นอีก ทีนี้คือแบบโอ้หัวจะปวดเลยแหละ แต่ทุกคนเต็มใจรักเขาไงทุกคนรักสองแสบ ช่วงส่งน้องแล้วก็รวมพลกันส่งน้อง เขาน่ารักกันมาก อืม แน่บุ๋มเนี่ยจะติดคำว่าน่ารักมากเนี่ยสำหรับหนูปายนะกับตุ๊กปายอ่ะ มันติดอ่ะทุกคน เออ มัน มันติดคำว่าน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีคลิปไหนหรอกที่บุ๋มไม่พูดอ่ะ ยิ่งถ้าใครได้เห็นตัวจริงน้องอ่ะ คือแบบ เออ มันยิ่งน่ารักมาก มันแบบ ไม่ตรงปกเลย ไอ้ที่เราเห็นว่าน่ารักอยู่แล้ว ในคลิปในอะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งไม่ตรงปกนี่ช่วงระหว่างรวมพลกันส่งน้องๆ รอถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้องก็ เช็คอินก็น่าจะไปแล้วอะเนาะ
อ๋อ
ทำไรนั่งอย่างนี้แหละ มันจะออกเลขบนเสื้อนุกน่ะ จะออกเลขบนเสื้อนุกน่ะ
เห็นฟันไหมน้องปาย
เอาถ่ายตอนไหนอะยังไม่ได้ยิ้มเลย
ไปแล้วอ้วนหรือเปล่า
ถ่ายยัง ปายถ่ายยัง
เรายังไม่ได้ยิ้มเลย
เอ๊ะ
airdrop มา
เห็นแต่ฟันน่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายเยอะเดี๋ยวตอนที่บังบังพี่พี่
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะได้ค่ะเข้าเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวให้น้องถือก่อน
อ๋อเอาโทษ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 
เอาเอาไปแผ่นพับแผ่นแผ่นพับเอาแผ่นพับ ถ่ายยังไงแล้วตอนเนี้ย น้องปายบอกว่าถ่ายรูปไง
หันมาไงหันมาไง
ให้น้องให้ให้คนข้างหลังถึง
จะให้แล้วถ่ายยังไง
ถ่ายขึ้นไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้น้องมาอยู่ข้างหน้าแล้วให้พี่พี่ เอฟ ซี อยู่ข้างหลัง
ไปเอาไหม เอาไหม ไหนอะ
ไม่เห็นพี่ ไหนไหนถุงนึง
นิดเดียวก็จะเด้งมา
อีกถุงนึงอยู่ไหน
อีก
อยู่ไหนอ่ะ
airdrop ให้หน่อย
อีกถุงอยู่ไหนอ่ะ
airdrop มา
อะไรนะอีกถุงนึงเมื่อกี้มีคนถือไป
ให้น้องถือเอง
เราถือให้น้องยังไงนะ
พี่จะให้ถ่าย
ถ่ายได้เลยเนี่ยจะถ่ายเลยพอยัง
ถ่ายมาทางนี้หรือถ่ายทางนี้
ถ่าย
ระยะไม่ได้เลยครับตอนนี้ระยะไม่ได้เลย เดี๋ยวเราก็ลอง
เราจะไม่พิมพ์แล้วนะเมื่อกี้มันขึ้นแจ้งเตือน
นางใส่ไอ้นี่ฟิลเตอร์อะไรวะ
กะปิปลาร้าเขา
ไปเห็นยายยัง
ไหนก่อน
โอ้ เอา
คนก็อยู่ในความทรงจำครั้งหนึ่งที่เรา
ปลายนี้ของเธอ รอ
ใช่
แต่ยังไม่เสร็จ
ใช่ค่ะ คนที่มามามาวันนี้ลูก
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่แจกขออนุญาตแจกของที่ระลึกเลยเนาะจะได้หันหน้า
แจกเลยแจกเลย
อ่าเดี๋ยวช่วย
เปล่าเขาไม่ถ่ายเรา
ดินนี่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 ดินเอาส่งมาให้ด้วยเห็น